สองคำนี้ค่ะมันมีความเหมือนหรือความต่างกันยังไงนะคะ Tax และ Vat นะคะเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งค่ะคือเรานะคะจะต้องเสียเงินค่ะให้กับรัฐบาลนะคะซึ่งมันเป็นหน้าที่นะคะที่เราจะต้องเสียอยู่แล้วนะคะ ความต่างค่ะของ Tax แล้วก็ Vat นะคะมีความต่างกันอยู่นิดนึงค่ะก็คือถ้า Tax นะคะเป็นภาษีที่ทุกคนจะต้องเสียซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเสียประจำปีนะคะรัฐบาลเนี่ยเขาให้ยื่นสองครั้งนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะมีหน้าที่ค่ะที่จะต้องเสียภาษีนะคะถ้าคุณมีรายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะแล้วภาษีตัวเนี้ยก็จะเป็นภาษีตรงๆเลยค่ะที่เราจะต้องเสียประจำปีนะคะซึ่งรัฐบาลเนี่ยเขาให้เราเนี่ยยื่นแบบแสดงรายการนะคะสองครั้งนะคะก็คือครึ่งปีประมาณการเอาไว้ว่าทั้งปีเนี่ยเราคิดว่าเราจะมีรายได้หรือรายรับเนี่ยเกิดขึ้นเท่าไหร่นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าอาจจะมีในส่วนที่จะต้องเสียภาษีนะคะเขาก็จะให้เราจ่ายไปก่อนเลยในครึ่งปีนะคะอีกอันนึงค่ะคือสิ้นปีนะคะตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เรานะคะรวบรวมรายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปีนั้นนะคะอย่างเช่นรายได้นะคะที่เกิดขึ้นในปีหกสามนะคะเราก็จะมายื่นเสียภาษีในปีหกสี่หรือรายได้ที่จะเกิดขึ้นนะคะทั้งหมดในปีหกสี่นะคะเราก็มายื่นเสียภาษีภายในปีหกห้านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีระยะเวลานะคะที่เขาจะให้เราเนี่ยยื่นภาษีอยู่นะคะเป็นหน้าที่นะคะที่เราจะต้องยื่นและการเสียภาษีนะคะก็จะเสียตามอัตราขั้นบันไดค่ะไม่ว่าเรานะคะจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะคะเรามีหน้าที่ที่จะต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลค่ะถ้าเรามีรายได้ Vat ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะอันเนี้ยถือเป็นภาษีทางอ้อมนะคะเราสามารถที่จะผลักภาระตัวนี้เนี่ยให้กับผู้บริโภคนะคะตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ถ้าเรานะคะมีการขายสินค้านะคะหรือบริการนะคะให้กับลูกค้าของเรานะคะถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่อยู่ในระบบของ Vat นะคะเราจะต้องคิดภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเลยนะคะแล้วผลักภาระของ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้กับผู้บริโภคนะคะซึ่งอย่างที่เราเห็นนะคะว่าเวลาเราเข้าไปซื้อขนมจีบซาลาเปานะคะเราไม่สามารถปฏิเสธ Vat ได้เลยนะคะตรงนี้ซึ่งอันนี้ค่ะไม่ว่าเราจะผลิตนะคะสินค้าในประเทศนะคะหรือนำเข้าสินค้ามานะคะถ้าเกิดว่าเรานะคะอยู่ในระบบ Vat นะคะเราก็จะต้องเก็บภาษีตัวเนี้ยจากผู้บริโภคนะคะตรงนี้นะคะหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วใครนะคะอยู่ในระบบของ Vat บ้างนะคะจะเป็นในนามของบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะคะหรือบริษัทเนี่ยแล้วมีรายได้ต่อปีนะคะเกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะเราจะต้องถูกเข้าระบบของ Vat โดยอัตโนมัตินะคะ และเราก็จะต้องบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี้ยให้กับผู้บริโภค แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะไม่ได้บวกไปนะคะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องเป็นคนรับภาระภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี้ยจ่ายแทนนะคะ ก็ต้องตัดสินใจดูแลค่ะว่าเราสามารถที่จะตั้งราคานะคะ แล้วก็ขายกับลูกค้าเนี่ยแบบบวก แวต หรือเราเนี่ยจะตั้งราคาไปเลยแล้วค่อยถอด แวต ซึ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะ พี่หมุยจะอธิบายว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องจด แวต นะคะ เราจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ สามารถที่จะติดตามชมกันได้ในคลิปถัดไปเลยค่ะ